ปกติหมองานยุ่งมากๆเลยค่ะ ไม่ค่อยมีเวลา แต่อยากจะหากล้องวงจรปิดมาตั้งหน้าคลินิก เพราะว่าร้านปิดดึกค่ะ มีคนแนะนำตัวนี้มาค่ะ กล้อง Lecco สี่จี ค่ะ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ แค่โหลดแอปใส่ซิมก็ใช้งานได้แล้วนะคะ หมอได้มาจากเพจ Facebook Lecco Thailand ค่ะ
พอได้มาแล้วก็ลองใช้งานเองเลยง่ายมากค่ะ ตัวนี้นะคะรองรับซิมการ์ด สี่จี ทุกเครือข่ายค่ะ ก่อนใช้เราก็ใส่ Memory Card แล้วก็ใส่ซิมการ์ดเข้าไปนะคะ หลังจากนี้ก็ไม่ต้องใช้ Wi-Fi ก็ดูกล้องวงจรปิดได้ค่ะ ดูได้แบบเรียลไทม์ไม่ต้องติดเน็ตบ้านก็ดูได้ ก่อนใช้งานก็โหลดแอป Lecco มานะคะ โดยสแกนจาก คิว อาร์ Code ข้างกล่องค่ะ ชอบมากที่สุดก็คือถึงจะมืดแต่ภาพก็ยังเห็นชัดค่ะ ตัวนี้นะคะเวลาเราไม่อยู่ร้านก็สามารถดูภาพในร้านได้แบบเรียลไทม์ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยค่ะทำให้รู้สึกปลอดภัยแล้วก็สบายใจมากขึ้นค่ะ แถมจะย้ายไปตั้งมุมไหนตรงไหนก็สะดวกนะคะ ภาพชัดสุดๆทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยค่ะ